อยากได้เบสแน่น ๆ ฟังเต็ม ๆ แต่ไม่อยากเสียพื้นที่ในรถใช่ไหม นี่เลยครับ BLAUPUNKT XLF 180A Sub Active 8 นิ้ว เบสแน่นระดับเยอรมันที่คุณต้องลอง ที่โด่งดังเรื่องความคมชัดของเสียงและความทนทาน กำลังขับสูงสุดถึง 450 วัตต์ ภาคขยายคลาส AB ในตัว ให้เบสหนักแน่นควบคุมได้ดี วัสดุอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป แข็งแรง น้ำหนักเบา และระบายความร้อนได้ดี พร้อมรีโมทปรับเบสได้จากเบาะหน้า เพิ่มความสะดวกสุดๆ แนวเสียงจะเด่นที่เบสกระชับ มีแรงกระแทก ฟังสนุกทุกแนว ไม่ว่าจะเป็น EDM ลูกทุ่ง หรือ R&B ก็เอาอยู่หมดครับ ติดตั้งได้ทั้งรถเก๋ง รถกระบะ SUV หรือแม้แต่รถตู้ใต้เบาะก็ยังพอดีเป๊ะ ถ้าอยากอัปเกรดเบสให้รถคุณมีชีวิต ทัก Tenderaudio ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสินค้าต่างๆ ในทุกช่องทางที่กดถูกใจหรือแชร์ออกไป และเซฟเก็บไว้